สวัสดีครับพบกับผม Toze Channel นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่หอภาพยนตร์ครับ สถานีรถไฟศรีนีมา ซีนีมาเนี่ยแหละ <laughs> ศรีนีมา ครับ ก็คือเป็นตำแหน่งนี้นั่นนั่นเองนะครับผม นะ ใช่ตึกสีครีมครีม นะซุ้มรถไฟอันนี้ครับมงคลบริษัท นะครับผม จุดจำหน่ายตั๋ว นะครับ แล้วตรงนี้ครับก็คือ ซุ้มจะเหมือนพวกวัดอะไรอย่างงี้ใช่ไหมจริงๆไม่ใช่วัดเป็นหอภาพยนตร์นี่แหละครับ เออ แล้วก็มีเก้าอี้อยู่สามตัวด้วยกัน นะครับ ใช่ครับ แล้วก็ตรงนี้ก็มีมานั่ง The Kid อะไรสักอย่างหนึ่ง แต่ด้านนี้ครับ อุ๊ยมีเด็กชี้ด้วย อ๋อชาลีแชปปินนี่เองครับผม แล้วก็สุนัขนี่ครับ Kinetoscope Parlor Edison Manufacturing Company นะครับข้างบนมีธงอ่าชาติสหรัฐอเมริกาด้วยนะครับ ใช่ อันนี้สวยมากนะครับ เป็นเสาโกธิกเรียงกัน ใช่ครับ โอ้โฮ สวย Hotel Sacrate นะครับผม Grand Cafe มีเก้าอี้นะ สวยๆ นี่ครับ Register here นะครับ แล้วก็อันนี้จะมี Cinematography นะครับ แล้วก็มีตุ๊กตาลิงด้วย ห้ามสัมผัส เพราะฉะนั้นผมพากย์เสียงไปเลยแล้วกัน สวัสดีครับ ผมอยู่หอภาพยนตร์ครับ อ่า อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ใช่ๆ <chuckles> ใช่ อันนี้ อันนี้คือคุณ คุณลุงมานั่งเศร้าอะไรตรงนี้ครับเนี่ย ใช่ๆ โอ้โฮ นี่ครับ เป็น อ่า น้ำพุนะครับผม มีนิ Nickelodeon ด้วยนะครับ ใช่ๆ ชื่อเหมือน การ์ตูน อะไรเงี้ยนะ Nickelodeon ใช่ๆ อันนี้ผมดูพอหอมปากหอมคอนะ ถ้าอันไหนที่เป็นเฉพาะจริงๆอะ เราจะ เราจะไม่พูดถึงนะครับ A Trip to the Moon Nanook of the North Buster Keaton in the General แล้วก็ Charlie Chaplin in the Kid นี่ โอ้โฮ เยอะแยะมากมายเต็มไปหมด comedy อะไรก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับอันนี้ นะครับ โอ้โฮ เพียบ ใช่ครับ อันนี้คือดูกันโซนนี้เรียบร้อยแล้วเนาะ ต่อไปครับมาดูทางนี้ครับ เมืองมายา โอ้ ฝั่งนี้สวย ฝั่งนี้สวย นี่ เมืองมายา อ่า อันนี้ชายคุณลุง ใช่ครับภาพยนตร์เสียงสีกรุงอันนี้ลุงนะครับ นี่นี่เดินรอบลุงเลยนะเนี่ย เที่ยวรอบโลกแต่ผมเที่ยวรอบลุงครับผม เขาเที่ยวรอบโลกแต่ผมเที่ยวรอบลุง ใช่ครับ อันนี้มีโหเป็นนิทรรศการอะไรเงี้ย ใช่ใช่ โอ้โหเข้ามาข้างในได้นะเนี่ย ใช่ใช่ นี่มีที่นั่งด้วยครับใช่ครับ ใช่ครับ วันนี้พิเศษครับพอดีมางานนี้มีเอ่อ เด็กมาทัศนศึกษาด้วย นะครับผมไม่ผิดไม่ผิดมันเกิดมันเป็นไปได้เพราะว่า บางทีก็แบบคุณครูหรือว่าทางโรงเรียนคงอยากแบบให้มีงานแบบสันทนาการหรือว่าแบบ อะไรอย่างเงี้ยให้แบบ ความรู้นิดด้วยอะไรครับ ใช่ใช่เขาก็เลยแบบจะต้องมี อ่า พามานอกสถานที่บ้างอะไรอย่างเงี้ยมากกว่า นี่ครับโรงถ่ายแบล็กมาริอา ใช่ครับ มีเอดิสันอยู่ข้างบนด้วยนะ อันนี้ลุยนิดนึงนะครับพื้นค่อนข้างเละแล้ว นะครับผมโรงถ่ายแบล็กมาริอา นะครับมีข้อมูลตรงนี้ด้วย นะครับผม ใช่ครับเป็น โรงถ่ายภาพยนตร์โรงแรกของโลกครับสร้างขึ้นในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบหก โดยโทมัส อัลวา เอดิสันนักวิทยาศาสตร์และนักประดิษฐ์ชาวอเมริกันผู้ได้ชื่อว่าเป็นผู้ประดิษฐ์ภาพยนตร์คนหนึ่งของโลกนะครับผมแบล็กมาริอาตั้งอยู่ในบริเวณโรงงานทดลองวิทยาศาสตร์ของเอดิสันที่เมืองเวสต์ออเรนจ์ที่รัฐนิวเจอร์ซีย์ประเทศสหรัฐอเมริกาครับ อยู่ห่างจากที่นี่ไปทางทิศตะวันตกประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พันสิบหก กิโลเมตรนะครับผมโรงถ่ายแบล็กมาริอาครับสร้างขึ้นโดยไม่ยึดหลักสถาปัตยกรรมใดโครงสร้างทำด้วยไม้กรุด้วยกระดาษน้ำมันสีดำทั้งหลัง ติดอยู่บนแกนหมุนมีล้อรองรับส่วนหัวและท้ายทำให้สามารถหมุนได้รอบตัวเพื่อสามารถติดตามการเคลื่อนที่ของดวงอาทิตย์และมีหลังคาที่สามารถเปิดปิดได้เพื่อรับแสงอาทิตย์ซึ่งเป็นจำเป็นซึ่งเป็นสิ่งที่จำเป็นสำหรับการถ่ายทำภาพยนตร์ในยุคนั้นนะครับ ใช่ โหนี่ก็ แบ็คโรงถ่ายแบล็กมาริอานี่เป็นวัตถุอนุสรณ์แห่งการกำเนิดภาพยนตร์ของบุรพชนโดยหวังให้เป็นแหล่งเรียนรู้เพื่อสร้างแรงบันดาลใจแห่งฉันทะและวิริยะแห่ง สู่การสร้างสรรค์แก่อนุชนนะครับ เปิดใช้งานเมื่อเดือนกรกฎาคม สองห้าห้าห้า อันเป็นเวลา หนึ่งร้อยสิบเก้า ปีล่วงแล้วจากเวลาที่แบล็กมาริอาตัวจริงกำเนิดขึ้น นะครับ โอ้โฮ ชิดเหนือ แบล็กมารีอา ปึ๊ด ๆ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  นี่มีคนถ่ายภาพยนตร์อีกแล้วครับท่าน ซุ่มเงียบกันอยู่สองคน อยู่กันแบบเงียบ ๆ ใช่ครับ โอเคครับ มาทางนี้เลยครับ มาทางนี้เลย นี่เขาจะถ่ายทำกันอยู่เนาะ ใช่ แล้วมานี่ ภาพยนตร์พูดเรื่องเลือดชนบท หวานใจนายเรือ <chuckles> ตื่นเขย <chuckles> อันนี้ครับ ไอคอม โอ้คอมจริง ๆ แล้วก็บางค่ายบางระจัน อื้อฮือ คึกคักกันเลยทีเดียวนะครับผม แล้วก็ใครผิดใครถูกนะครับ ชื่อเหมือนรายการของอาต๋อยไตรภพสมัยก่อนเลยนะครับ ใครผิดใครถูก สวัสดีคุณผู้ชมครับ พบกับรายการใครผิดใครถูก วันนี้ผมอาต๋อยไตรภพลิมพัฒน์ <chuckles> ใช่ใช่จริงเมื่อก่อนใครผิดใครถูก ใครผิดใครถูก ใช่ ใช่ใช่นะครับ อันนี้ก็เป็นเอ่อพื้นใช่ไหมครับ โอ้มีอาต้อยเศรษฐาด้วยนะ เศรษฐามาอรัญญาก็มา ใช่ โอ้โฮ อาปุ๊มนตรีเจนอักษร อา ศรรามเทพพิทักษ์ อา ใช่ๆอุ๊ยดาราเยอะมากครับ ดาราเยอะมาก สันติสุขพรหมศิริ จินตหราสุขพัฒน์ โอ้คู่ขวัญสมัยนั้นเลยทีเดียวนะครับผม อินทิราจันทบุระ อ๋อ อินทิราจันทบุระ ใช่ครับ ลานดารา ชอบใครเหรอ หมายถึงว่าแบบอันนี้ใช่ไหม ดาราใช่ไหม ชอบชาย ปราโมทย์แสงศร ศรราม เออ พอได้ แค่ไล่ๆกันประมาณนี้ครับ ใช่ครับ ใช่ รู้ รู้ไวเลยใช่ไหม พอบอกปุ๊บนี่รู้ไวเลย ใช่ๆเนี่ยสมได้เข็มกัด ปราโมทย์แสงศร โอ้เจอแล้วครับเนี่ย พูดมาปุ๊บ พูดถึงปุ๊บเจอเลย นี่ครับผม วาสนาคุณผลที่เล่นอะไรลองตาแลบๆสมัยก่อน โรงหนังโรงเรียน ใช่ครับ ศรีศาลายา ใช่ครับ ใช่ๆ อืม ด้านนี้นะ ผมต้องไปยืนตรงไหนเนี่ยถึงจะเห็น อ๋อ ด้านนี้ อ๋อ นี่ด้านนี้ครับ ต้อง ต้องยืนแบบห่างๆออกมาหน่อย ถึงจะเห็น ใช่ ถ้าเดี๋ยวไปชิดเกินไปมันจะไม่ อันนี้ครับ โรงหนังอลังการ ศรีสารยานะครับ อ่า โอเค แล้วก็มาด้านนี้บ้างครับ จะหมดแล้ว <laughs> ฝาท่อเขาก็มีนะสวยๆนะ เนี่ยถังบำบัดน้ำเสียเนี่ย สวยสวย แล้วก็นี่ครับรถหนังขายยา ใช่ ยาน้ำดองเหล้ากาพญานาคยาสตรีเพ็ญภาคใช่ครับ นี่ครับมีรูปนี้ด้วยยาธาตุสี่กากิเลนใช่ไหมอันนี้วิเศษนิยม ใช่ครับผม แจกันหยก นี่อ๋อเดินหลบมาหน่อยนึงครับ แจกันหยกแล้วก็อันนี้ครับ เมเยอร์ครีม บริบูรณ์บาน นะครับ ลองเล่นดูไหมครับเกมนักพากย์หนังขายยา ใช่ครับ <laughs> หนังเร่ หนังล้อมผ้าหนังขายยาหนังกลางแปลงโอ้โหเยอะแยะเต็มไปหมดเลยครับความรู้ทั้งสิ้น
เชิญด้านนี้ได้เลย แล้วเราอยู่ตรงนี้กันต่อ
ใช่ อันนี้ผลิตภัณฑ์ <laughs> ลงแป้งเปาโลโอ้โห เป๊ปโซเดนโอ้โหเป๊ปโซเดน คิดถึงโอ้โหคิดถึงจริงๆนะครับผม ยาผมสำหรับดองเหล้าบางยี่ขันนะครับผมแฟบรู้จักอยู่แล้วนะครับยาเลือกนาม นะครับยาผงขมับดองเหล้ากาค้างข่าวแล้วก็เป่า
สำหรับนิทรรศการนี้นะคะ
นะครับผม
จะเป็นนิทรรศการรถหนังขายยา
นี่ นี่
รถหนังขายยามีใครรู้ไหมว่าเขามีไว้ทำอะไร
รถหนังขายยา ใช่
ขายยาอย่างเดียวเลยเหรอ ขายยาบ้า อุ้ยขายยาที่ยาบ้านี่แหละ
<laughs>
วิธีการของเขาก็คือจะเอา
เพลิดเพลิดเพลินเจริญด้วยกันแทะไหมฝันและรถไต่ถัง
หนังนะคะใส่รถไฟสลับกับการขายยาโดยผนวกของการดูหนังขายยาเขาจะมีการพากย์สดก็คือการพากย์หนังกลางแปลงเลยพากย์กันข้างๆจอ
<laughs> นี่ครับ ตอนนี้เราต้องฝ่าด่านครับฝ่าด่านเด็กครับผม <laughs> เด็กเยอะมากครับ ใช่
น้องๆในกลุ่มนี้มีใครมีความสามารถในการพากย์หนังบ้าง
นี่ครับ <laughs> ท่าเยอะเหลือเกินครับโอเคครับ
ขอผู้หญิงคนหนึ่งผู้ชายคนหนึ่ง
รถไฟหลวงสายภาพยนตร์นี่ ใช่ครับนี่ครับรถหนังขายยานะที่เขาพูดไปแล้วเมื่อกี้เนาะ ใช่ใช่ อันนี้ครับก็เป็นโอ้โหรถแบบ รถดูแบบเก่าๆเลยนะ ใช่แล้วมีภาพยนตร์อีกหลายเรื่องเลยครับ แต่ขอดูรถไฟก่อนได้ไหม เนี่ยขึ้นไปตรงนี้เลยเนี่ยโอ้โหเห็นเลย นะครับมี โอ้ติดแอร์ด้วยนะ โอ้ไม่ธรรมดาทีเดียว นะครับผมเดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันอีกที โอ้ เพียบเลยนะ ใช่ๆรถไฟหลวงสายภาพยนตร์ นะครับผม นี่ครับรฟท อื้อฮืออันนี้ก็ตึกเดียวกับที่ขามาตอนแรก ใช่ครับ โอ้โฮสวยไหมครับสวยเนาะ นี่อันนี้ อืม ตั้งใจถ่ายกันใหญ่ <chuckles> ผมเห็นตั้งใจถ่ายกันใหญ่เลยนี่อันนี้ผู้กำกับนี่นั่ง ลุงนั่งครุ่นคิดอยู่ครับผม ใช่ครับกับ Cinema หรือ Cinema นั่นเอง นี่ครับ มีป้ายความรู้ด้วยนะ ครับแล้วก็ปิดท้ายกันที่ตึกนี้ครับกับภาพยนตร์ หลายเรื่องด้วยกันนะโอ้โฮอันนี้อันนี้มุมนี้สวย ต้องระยะไกลๆนิดหนึ่ง แล้วคนไม่มีเยอะด้วยเมื่อกี้คนเยอะมาก ใช่ครับ อืมมี ข้อมูลของโรงถ่ายภาพยนตร์เสียงศรีกรุงด้วยนะครับผม ใช่ อื้อฮืออยู่ตรงสุขุมวิทเหรอ อืม ใช่ จำลองมาจากโรงถ่ายภาพยนตร์เสียงศรีกรุงของพี่น้องสกุลวสุวัฒน์เปิดดำเนินการเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด ตั้งอยู่กลางทุ่งบางกะปิริมถนนกรุงเทพสมุทรปราการซึ่งต่อมาคือบริเวณปากซอยอโศกถนนสุขุมวิทนะครับผมโรงถ่ายภาพยนตร์โรงถ่ายภาพยนตร์อ่าเสียงศรีกรุงนะครับมีบทบาทเป็นศูนย์กลางการผลิตและพัฒนาภาพยนตร์เสียงของชาติในระยะก่อนสงครามโลกครั้งที่สองสามารถผลิตภาพยนตร์เสียงเรื่องยาวปีละราว สามถึงสี่ เรื่องและได้ชื่อว่าฮอลลีวูดแห่งสยามในอดีตหลังสงครามได้เป็นเป็นโรงฉายภาพยนตร์ชื่อศาลาศรีกรุงก่อนจะเลิกกิจการและถูกรื้อไปเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยเก้า ครับเพื่อสร้างเป็นสถานีบริการน้ำมันและสถานปัจจุบันเป็นบริเวณลานจอดรถของสถานีรถไฟฟ้าใต้ดิน ถนนสุขุมวิท ครับผม ใช่ ก็คือสุขุมวิทนี่แหละ ง่ายๆสายกรุงเทพสมุทรปราการ นะอันนี้ครับภาพยนตร์ เสียงศรีกรุงครับเพลงหวานใจครับผม His Sweet Melody โอ้โหโอ้โห นี่กำแพงดอกดินนะ กำแพงดอกดินอันนี้หรือเปล่าครับน่าจะกำแพงนี้ กำแพงดอกดินดอกดินกัญญามาน ใช่ครับอดีตนักแสดงชื่อดังรุ่นโอ้โหลายคราม นะครับผมและนี้ครับ หลอกเมียครับผม โอ้โห เอ๊ะโดนเมียหลอกเนี่ยแต่เดี๋ยวหลอกเมียแน่ๆนะครับชื่อเรื่องว่าหลอกเมียนะครับ แล้วก็นี่ครับภาพยนตร์เสียงศรีกรุงครับในสวนรัก ครับผม ใช่ แล้วก็นี่ครับเมืองแม่ไม้ นะครับผม หอศิลป์แนมสุวรรณแพทย์ นี่ครับ มารหรือไรดอกดินกัญญามาร ใช่ครับ
สามนิ้วพี่ ถ้าแบบปกติเลย
เอ เดินขึ้นมาด้วยกันเลยครับ
หมดเลยสามนิ้วเนี่ย
ใช่ครับนี่ครับ เลือดชาวนา เอ แล้วก็นี่ครับกลัวเมีย อ่า <laughs> อันนี้ครับ แก่นกะลาสี <laughs> โอ้โห อันนี้ครับวิวาเที่ยงคืนโอ้โหเวลาอื่นไม่ได้ด้วยนะครับต้องเที่ยงคืนเท่านั้น นะครับผมแล้วก็นี่ครับหอศิลป์แนมสุวรรณแพทย์ จบที่ตรงนี้แหละครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับผม แล้วพบกันได้ใหม่ในโอกาสหน้าสำหรับวันนี้ทาไลแม็กที่สุดขีดขอลาไปก่อน ที่หอภาพยนตร์ครับ ข้างล่างก็มีนะสวยๆนี่นะ ครับสวัสดีครับ